District นี่คือจะเป็นในส่วนของรับ quest
ไหนไหนซออ๋อเจอซอแล้ว
ซอในหนังอะ Pest District where uh, how are you? I'm fine, thanks. Please sit down. Thank you, teacher.
โอเคได้อาวุธ
โอ้โห
เรา
เฮ้ย Pineapple Pineapple Tedora City เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมผมขอตรวจสอบอะไรนิดหนึ่งนะฮะ Examine, there is nothing special. Pet District นี่คือเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าทำร้ายทำร้ายร่างกายไม่ได้ คือผมไม่รู้เกี่ยวกับ Pet District นะ
นี่ดูอาวุธผม คอตุมไม้เรียบร้อย
ไหน ไหน มันแตกต่างกันยังไง โอ้โห มีหยึกหยักหยึกหยักหยึกหยักด้วย
เออสร้างอยากขึ้นมา
แล้วมันช่วยอะไรคุณได้นะ
มันทำให้เกี่ยวเนื้อได้
Crafting District เดี๋ยวผมดูก่อน Pet District Adventure District เนี่ยในส่วนของ Adventure นี่คือเรารับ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  quest ไง อันนี้คืออะไรเนี่ยผมยังงงเหรอ
เดี๋ยวพอเราเทพเราก็ไปบุกลงดัน
Identify ทำไม Identify ไม่ได้แหวะ Identify Identify Identify
ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้เลย
ไปร้านขายของก่อนขอไปขาย อ๋อส่องของที่มันไอ้นี่ไงของที่มันเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมขายอาวุธของพวกเมดพวกอะไรก่อนจะได้เอาตังค์มาซื้อของอย่างอื่น
ขายไง
นี่ไง คลิกขวาใส่ไอ้นี่มัน power หนึ่ง
ไปร้านอะไรอ่ะไปร้าน
ขายเลย เมดเตรงเลย นี่ไง
อ๋อ
เปรงเลยไง power ยี่สิบเปรงเลย เมดเปรงเลย โลกเวลสิบโลกเอาเวลอ๋อโลกใครเนี่ย ไม่ใช่ของผม
โอ้มีเมดตั้งเยอะ
power สิบ เอ็มมีย่างเนี่ย Chubby Iron Fist เนี่ยของโลก
ยัง
เอาเอาไปดิ เอา
เอ้ยไปซื้อของมาเฉยเลย
เอาไปดิ เอาไปเนี่ย ผมโยนให้แล้ว เอาเอาของไปอยู่ด้านหลังคุณอะเอ็มโอเค
ไหนอ่ะอันไหน
แล้วผมให้ไปแล้ว
โอ้ power สิบ สองจุดสี่เองอ่ะ
โอ้เวลสิบเก้ากันทั้งนั้นเลยอะมันไม่มีร้านขายสัตว์เลี้ยงหรือไงเนี่ยไอ้เฮ้ย
ใช้ดาบใหญ่ดีกว่า
Hey you follow me come get me
<laughs> Come get me
ไอ้เล็กๆนี่คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ
อันวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ข้างในนี้
คิบวกศูนย์จุดหกขาย
ผมดูก่อนว่า เฮ้ย
ซิลคืนมีซิลคืนเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ There is nothing special เราจะตั้งร้านขายทำไม
เปิดช่องเปิดกล่องเก็บของได้แต่เอาของใส่ไม่ได้
นี่มีมีร้านมีร้านฝากเก็บของอยู่
ไหน
เป็นร้านร้านหนึ่งอ่ะ เป็นร้านร้านหนึ่งเลย มันมีแต่โรงเตี๊ยมว่ะ
เวรกรรม
มีมีอยู่ร้านหนึ่งอยู่ร้านหนึ่ง ผมอ่านป้ายไม่ออกแล้วมันงงมากเลยเนี่ย
ป้ายมันแบบมัน
มันเล็กอ่ะ เปิดในแผนที่ผมซูมออกมา
มันแปดเกิน
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังงงยังมึนๆอยู่ <laughs> Talk I'm saving money to glider มันจะมีรับฝากเงินด้วยป่ะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นี่โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมนี่เยอะไปแล้วนะ มาในส่วนหนึ่งแล้ว นี่ไงเอ็ม ถุงเงินนี่ฝากเงินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ละ
นี่ไง เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย Handmade Linen Chest นี่ไงบอมระเบิด power ห้าสิบเก้า บอม power สี่สิบ
ไหนนี่มันขายอะไรเนี่ยเฮ้ย
Iron Lamp เฮ้ย Hang Glider ได้ Hang Glider แล้ว
ได้ไงอ่ะ
ทูคอนเอง ไอ Hang Glider เฮ้ย ได้เรือแล้ว
นี่ไงกลาสนี่กลาสซื้อจากอันนี้
อ้าว ซื้อไม่ได้เหรอ Hang Glider มันใช้สิบ silver อ๋อ ผมนึกว่าสอง silver
แพงเกิน
เอาเนี่ย Glass Flax
Iron ram
Iron Ram ซื้อ Iron Ram เลย
ตอนนี้เรามีอะไรอยู่แรมอ่ะ ตอนนี้เราก็มี iron ram อยู่ดีอะ
ผมซื้อ Glass Flag ไปแล้ว ผม เอ้ย เอาแล้วผมซื้อ Iron Ram มาทำไมเนี่ย
ระเบิด
ระเบิดซื้อไม่ได้ เอ้ย เวลห้าซื้อได้ ผมซื้อแล้วนะ
มันไม่ใช่เหล็ก
ผมซื้อมาประมาณหลายอันเลยเนี่ย
บอมบวกสิบ
อันนี้
power สิบ
ทิ้งเลยเนี่ย ทิ้งไม่เอา Wood Cube ทำอะไรได้ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้
เอาไปคราฟได้มั้ง
เอานะ
นี่
โอเค แล้วไอ้ตัวนี้มันต้องการอะไรเนี่ย Water Flag กับ Heart Flower เฮ้ย Heart Flower ผมได้มาเยอะมากเลยนะ แต่มันต้องใช้ที่คราฟผมว่านะ
เดี๋ยวต้องไปหาน้ำอ่ะต้องเอา
ได้แล้วได้แล้ว แล้วไปหาน้ำแล้วเราเอาตักลงไปในน้ำเลยเหรอ
เอาแก้วมาแล้วเนี่ย
ผมซื้อแก้วมาเยอะเลยแก้วกับระเบิด แล้วจะใช้ระเบิดยังไง
ซื้อแก้วมาสิบอันระเบิดจะ
อ่านี่ไงใช้ระเบิดได้แล้ว เฮ้ยเอ็ม ผมใช้ระเบิด ให้ผมใช้ระเบิดป่ะ หรือว่า
อืมลองปาดิลองปาดิ
ไปหาหาหิน ไปหาหินก่อน
มันจะได้อะไรอ่ะ
ก็ก็เป็นเป็นถ้ำเป็นไม่ก็เป็นของโพรงอะไรบางอย่าง เพราะว่ารู้สึกว่า เอ็น พี ซี มันบอกบ้าอยู่เสมอว่า หินบางหินสามารถทำลายได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเรากดระเบิดเนี้ยพื้นเป็นรูป่ะ
อ่าลองนะ
เฮ้ยน่าสน เฮ้ยไปปาที่หินดิ
ในหินนะมันบอกหินบางหินสามารถทำลายได้แล้วผม มันจะเป็นหินเล็กๆอ่ะ หินประมาณไบไบโอมเล็กๆอ่ะ นะอย่างนั้นนะเอ็ม
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยไอ้นี่ heart flower นี่แหละอันเนี้ยทำทำยา ไอ้ heart flower ไอ้ลูกลูก เนี่ยหินแบบเนี้ยหินเล็กๆเงี้ยมันบอก อ่าผมจะลองทำเลยนะ
เอาเลย
เอาละถอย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 
เออ มีนับถอยหลังด้วยเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
วัด
What เนี่ยแหละผมว่าหินบางหินมันทำลายได้ก็คือเนี่ย
ทำลายได้
หินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรปิ้วๆวะเอ็ม
ฮะ
เอ็มอะไรปิ้วๆใครยิงปิ้วๆอะไร
เขาฟันเขาฟัน
ฮะ
เมื่อกี้เขาฟัน
อะไรเหรอมันปิ้ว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 อย่างเงี้ยนะ จะเข้าเมืองอีกวะเนี่ย เอาเอา
เฮ้ย
อะไร
เติมน้ำตรงนี้ป่ะเนี่ย
ไหนไหนไหน เออเอาเฮ้ยลงมาขึ้นได้ไหมน่ะ ฮะ
มันลึกนิดเดียวเอง
เติมไงเนี่ยน้ำ น้ำเติมไงเนี่ย <laughs> น้ำเติมไง
แป๊บ ขอเวลา เดี๋ยวขอโยนโอเคโยนเสร็จแล้วก็เก็บมา
มันจะเป็นวิธีอย่างนั้นเหรอ
เฉยๆไม่มีอะไรอ่ะ
Glass เดี๋ยวเราผมใช้วิจารณญาณ water flask ผมว่ามันต้องใช้ที่ดูดน้ำออก หลอด ต้องคราฟหลอด <laughs> งงกับตัวเกมอยู่เยอะเลยฮะ ไปครับ ไปเมืองอีกไหมหรือไม่ไปแล้ว
แล้วแต่อะ
ไป หรือว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน เอาไงครับเอ็ม
ไม่รู้ครับพอก่อนก็ได้
โอเคครับ งั้นพอครับ โอเคฮะไปก่อนนะครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมเก็บ Heart Flower ก่อนครับ โอเค
เฮ้ยร้ายร้ายร้ายฆ่ามัน
ไหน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  โอ้ย เสียงมัน เออเออเออ เฮ้ย อะไรอะ receive เฮ้ย เนี่ย หินพวกเนี้ยน่าทำลายนะ I got เฮ้ย I got the bomb เฮ้ย เราจะไปทำ quest เปล่า เลี้ยวขวามาเลย
ยังอ่ะไว้คราวหน้าวางบอมเลย
โอเค ฮะ ตรงไหน
นี่หินนี่เลย
Plant the bombing ปี๊บ ปี๊บ โอ้โห
โอ้ เฮ้ยแสดงว่ามันขุดลงไปลึกได้ดิ เฮ้ยมันมี item ขุดเปล่า
มันต้องมีแหละ มันมี เพราะว่าเกมผู้สร้างมัน
ได้เราต้องลอง
inspiration จากเกม Diablo World of Warcraft Legend of Zelda Minecraft
เฮ้ยมันขุดไม่ลึกอ่ะลงนิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นระเบิด ผมเห็นถ้ำอีกแล้ว ผมเห็นหินที่สามารถทำลายได้ นี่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 
เฮ้ยคนละอันเลย โอ้โหวูฟหมาป่าสีแดง
Plant the bombing ปุ้ม มันต้องมีของอยู่ในนี้ดิ ผมว่านะ เฮ้ย วูฟ วูฟโหด วูฟมันไล่ผมแล้ว วูฟมันไล่ผมแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอ็ม
ฮะ
ระเบิดฆ่าหมาเป็นไรป่ะเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ็ม ระเบิดฆ่าหมา
เอามัน โอ้โหมีมิดด้วยเว้ยตีเข้าศูนย์จุดหนึ่งไปแล้ว
<laughs> หาที่อยู่ครับผมว่า
เฮ้ยมันมันวิ่งมันวิ่งติดอะ
เออ โอ้ ถ้าผมได้ hang glider นะ ผมบินละ แต่เวลยังไม่ถึงครับ โอเคฮะ พักแค่นี้ครับเอ็ม
กดว่า
โอเคฮะ พักแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ